สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องพังปุ๊กกี้พี่แม่สร้อย นี้เราก็อยู่กับพี่แม่สร้อยนะครับผมก็ตรงบริเวณหลัง วัดป่าอาเจียงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอ อาพ่อควานตุมตามนะครับ มา พาน้องเฮ้ยไม่ใช่พาพี่แม่สร้อยนะครับ ไป ดื่มน้ำนะครับผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ควานสุริยานะครับก็ได้พาน้องปุ๊กกี้นะครับ กลับเข้าไป อยู่ในบริเวณบ้านนะครับผม โดยช่วงนี้ก็จะ นำน้ำนะครับ มาจากบ้านเพื่อให้พี่แม่สร้อย แล้วก็น้องปุ๊กกี้เนี่ยได้ดื่มกันในช่วง สายๆหรือว่าช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับก็ พอดีที่มีน้องช้างนะครับเสียชีวิตนะครับ จากโรค ไวรัสเฮอร์ปีส์นะครับ แล้วก็ได้มีการทำพิธีฝังน้องลงไปนะครับ ก็ เพื่อความเพื่อความปลอดภัยนะครับของน้องช้าง ก็ ควานก็เลยนำ น้ำนะครับผมมาจากบ้าน นะครับ แล้วก็ หลีกเลี่ยงนะครับการเข้าไป ใกล้ บริเวณที่ น้องช้างได้ เสียชีวิตลงไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องพุกกี้แล้วก็พี่แม่สร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับควานตูมตามก็มาถึงแล้วละครับก็กำลัง ทำความสะอาดบริเวณที่พี่แม่สร้อยอยู่นะครับ แล้วก็จะได้มีการนำอาหารนะครับ มาให้พี่แม่สร้อย นะครับผมสำหรับช่วงเย็นวันนี้ นะครับ หากว่า ควานตูมตามนะครับหรือว่าควานช้าง ท่านอื่นเนี่ยไม่ทำการ เก็บกวาด ขยะ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ มันจะเป็นการ หมักหมมก่อให้เกิดเชื้อโรคกับช้าง นะครับผมเพื่อความถูกสุขลักษณะนะครับผม ก็ต้องมีการทำความสะอาด บริเวณที่น้องช้างอยู่ให้เรียบร้อยนะครับแต่ดูเหมือนอพี่แม่สร้อยก็นะครับก็กำลังเต้นนะครับผม ขออาหารนะครับผมจากควานตุมตามนะครับ น้องก็คงจะ หิว นะครับอยู่พอสมควรนะครับผม ก็เต้นไปครับเต้นไปโยกไปนะครับตอนนี้ ถ้าน้องเต้นนะครับก็แสดงว่าน้อง อ่าต้องการอาหารนะครับผม น้องหิวนะครับ เพื่อเป็นการเรียกร้องนะครับผมให้ พ่อควานเนี่ยนำอาหารมามาให้น้องนะครับ ช่วงนะครับบ่ายวันนี้ก็เมฆก็เริ่ม ก่อตัวนะครับผม ก็อาจจะมี พายุ หรือว่ามีฝนฟ้าคะนองนะครับผมในช่วงเย็น หรือช่วง ค่ำคืนนี้นะครับผม ก็หวังว่า พรุ่งนี้นะครับจะไม่มี พายุเข้านะครับผม น้องจะได้ ไปทำกิจกรรม อย่างปลอดภัยนะครับผม เพราะว่าเราเองก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเข้าหน้า มรสุมนะครับก็เป็นช่วงที่ ชาวนานะครับผมแล้วว่าควานช้างเนี่ย ก็ต้องปลีกตัวนะครับผมไปทำนานะครับผมเพราะว่าควานช้างเองนะครับผมก็มีอาชีพอีกอย่างก็คือ เป็นชาวนานะครับผม แล้วก็เป็นควานช้างไปด้วยนะครับผม นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็เป็น จังหวัดที่ขึ้นชื่อในเรื่องของ ข้าวหอมมะลินะครับผมสุรินทร์นะครับผมมีชื่อเสียงแล้วก็ มีราคาค่อนข้าง สูงนะครับผม ก็มี กลิ่นหอมนุ่มนะครับผม โดยจะปลูกนะครับผมกันทั่วทั้งจังหวัดนะครับผมโดยเฉพาะในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ใน เขตอำเภอ ชุมพลบุรีนะครับผมแล้วก็อำเภอท่าตูมนะครับผม ทุ่งกุลาร้องไห้นี่ก็จะเป็น ที่ราบขนาดใหญ่นะครับผมในภาคอีสานนะครับผมซึ่งครอบคลุมทั้ง ในเขตจังหวัดมหาสารคามนะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับผมแล้วก็ จังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งจังหวัดยโสธรนะครับผม โดยตาม ประวัตินะครับของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับก็ ชนเผ่ากุลานะครับผมก็ได้เดินทางพลัดหลงเข้ามา ในดินแดนแถบนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะหาทางออกได้เพราะว่าพื้นที่ กว้าง นะครับผมสุดลูกหูลูกตานะครับผม ทำให้เกิดความท้อแล้วก็ ร้องไห้ออกมานะครับ กุลานะครับผมเป็นภาษามาจากประเทศพม่า แปลว่าคนต่างถิ่นนะครับผมก็คือ พวก เงี้ยว นะครับผมซึ่ง ออยู่อยู่ในรัฐไทยใหญ่ของพม่านะครับผม ตอนนี้เราก็นะครับผมกลับมา ดูน้องปุ๊กกี้นะครับผมตอนนี้น้องก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้าน นะครับผมกับพ่อควานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็กำลังกินอาหารครับผมตอนนี้ มีทั้งหญ้านะครับผมแล้วก็มี ต้นกล้วยนะครับผม โดยต้นกล้วยเนี่ยก็ พ่อควานก็จะนะครับผมหั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะครับผมไม่ให้ยาวยาวเกินไป เพราะว่า หากว่าท่อนกล้วยเนี่ยยาวเกินไปนะครับผม จะทำให้น้องเนี่ยเกิดการขับถ่ายลำบาก เนื่องจากอุจจาระเนี่ย ยาว นะครับผม ทำให้เกิดอาการท้องผูกนะครับ โดยช่วงนี้น้องก็กำลังท้องนะครับผมได้ราวๆสิบเดือนนะครับก็ ต้องกิน นะครับผมมากกว่าปกติทั่วไปนะครับเพราะว่า ก็มีอีกหนึ่งชีวิตนะครับอยู่ในในท้อง ก็ต้องกินแล้วก็บำรุงกัน อ่าเป็นธรรมดานะครับผม โดยเฉพาะนะครับอ่ามันแก้วนะครับก็จะช่วยในการอ่าเสริมสร้าง น้ำนมให้กับน้องปุ๊กกี้นะครับสำหรับลูกที่จะเกิดมานะครับ
ครับอ่าฝนก็ได้เริ่มตกมาแล้วก็อ่า
ช่วงนี้ก็ฝนตกมานะครับผมก็เริ่มอ พอสมควรนะครับ หญ้าที่ปลูกไว้ก็เริ่มที่จะงอกกลับขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้ ระยะเวลานะพอสมควรนะครับผม ที่จะเจริญเติบโตนะครับผม โดยหญ้าเนี่ยส่วนมากที่จะปลูกเป็นหญ้าเนเปียนะครับผมซึ่ง มีการนำเข้ามานะครับผมเพื่อในการเลี้ยงสัตว์นะครับผมจำพวกวัวควาย หรือว่าช้างนะครับผม ซึ่งสามารถปลูกได้ง่าย นะครับผม หากว่ามี แหล่งน้ำนะครับผมเพียงพอก็จะสามารถ เติบโตได้ เป็นอย่างดีนะครับผมแต่ว่าถ้าอากาศแล้ง ถึงแล้งจัดนะครับผมไม่มีน้ำก็จะส่วนมากก็จะเฉาตายนะครับ ส่วนมากนะครับควานช้างก็จะมักปลูกหญ้าเอาไว้รอบๆบ้านนะครับผมที่มีแปลงหญ้าเป็นพื้นที่เปล่านะครับผม ปลูกไว้เพื่อสำหรับช้างนะครับผม ก็จะได้ ประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เพียงพอ สำหรับน้องช้างนะครับผมบางทีก็ไปไปปลูกอยู่ตาม นา ตามสวนนะครับผมซึ่งห่างไกล แล้วก็ดินแถบนี้ ส่วนมากจะเป็นดินที่ไม่ค่อยอุ้มน้ำนะครับผมเป็นดินดานสีแดง นะครับผม มีความแข็ง นะครับผม ในช่วงหน้าฝนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะนุ่ม นะครับผมแล้วก็ละเอียด อพอช่วงหน้าร้อนเนี่ยดินก็จะแข็งตัวนะครับผมไม่เก็บน้ำ นะครับผม ทำให้พืชพันธุ์ส่วนใหญ่ก็ ตายนะครับผม หญ้าเนเปียนะครับก็จะใช้ ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับผมในการเจริญเติบโตนะครับผม โดยหญ้าที่ช้างชอบกินเนี่ย อาจจะต้องมีลักษณะที่ใบ ที่ มีสีเหลืองอ่อนๆนะครับผม ซึ่งจะมีความกรอบนะครับของตัวลำแล้วก็ตัวใบนะครับ หากว่า เป็นหญ้าที่เพิ่งเกิดใหม่นะครับผมสีเขียวสดนะครับผม ก็ช้างส่วนมากก็มักจะไม่กินเพราะว่า จะเหม็นเขียวนะครับผมเหมือนกับคนเราที่เวลาไปซื้อผักเนี่ยไปซื้อซื้อผักต่างๆนะครับ ผัก ที่ต้นอ่อนเกินไป นะครับผม ก็จะมีความขม นะครับผมไม่อร่อยไม่ถูกปากนะครับผม เราก็มักจะเลือกอ่าผักที่มีความสมบูรณ์นะครับผมมีอายุ พอประมาณนะครับผม จึงสามารถนำมา ประกอบอาหารได้นะครับผม ช้างเองก็เช่นกันนะครับผมก็ชอบกินแต่ของดีๆนะครับผมเช่นกัน คืนนี้นะปุ๊กกี้นะครับก็มี คู่หูนะครับผม ต่างไซส์นะครับ มา อยู่ด้วยนะครับผมซึ่งก็ คือ เจ้าสุนัขนะครับผม ตัวโปรดนะครับผมของน้องปุ๊กกี้ก็คือน้องสุยุนะครับผมก็ อ่า อยู่กับน้องปุ๊กกี้ทุกคืนนะครับผมนอนด้วยกันนะครับผม เป็นอ่าสุนัขตัวเดียวนะครับผม ที่สามารถเดินเข้าไปใกล้น้องปุ๊กกี้ ได้โดยไม่ถูกเตะออกมานะครับผม โดยปกติเนี่ย ช้าง จะไม่ชอบสุนัข หรือว่า สัตว์อื่นๆนะครับผมที่เขาไม่คุ้นเคย นะครับ ยกเว้นนะครับ สุนัข ตัวนั้นน่ะก็คืออยู่กับเขามานานคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับผมก็ สามารถเข้าไปอยู่ไปใกล้ได้โดยไม่มีปัญหานะครับผม อ่า อย่างถ้า มี นักท่องเที่ยวนะครับผมมาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างเนี่ย อ่าเวลาที่ท่านมาเนี่ยบางท่านก็จะนำ สุนัขเข้ามานะครับผมก็ รบกวนนะครับผม อ่าอย่านำสุนัข เข้าไปใกล้ช้างนะครับผมเพราะว่าบางทีน้องช้างอาจจะตื่นตกใจ จากกลิ่นนะครับผม จากเสียงเห่าของสุนัขของท่านก็เป็นได้นะครับผมซึ่ง อาจทำให้น้องช้างเนี่ยตกใจ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม จึงควรดูแลนะครับผมสัตว์ที่ของท่านนะครับผมที่นำมาด้วยนะครับ จะให้เข้าไปใกล้น้องช้างนะครับผม เพื่อความปลอดภัย นะครับโดยอีกไม่นานนะครับก็จะเข้าหน้าฝนอย่าง เต็มตัวนะครับก็ คิดว่าคงไม่สามารถที่จะ ไปทำกิจกรรมที่วังทะลุได้นะครับผม เนื่องจากความปลอดภัยนะครับผมของน้องช้าง คิดว่าก็คงจะมีการ ทำกิจกรรมที่บ้านนะครับผม โดยจะเป็นการ ไลฟ์นะครับผมขายอาหารออนไลน์ เพื่ออการสร้างโรงช้าง นะครับผม เพื่อให้น้องปุ๊กกี้เนี่ย มีบ้าน โดยเร็วที่สุดนะครับผมก่อนที่ น้องจะคลอดลูกออกมานะครับผม แต่ว่าเราก็ก็ต้องมีการไลฟ์ ขายอาหารเพื่อ ช่วย ควานช้างนะครับผมเชือกอื่นด้วยเพราะว่า คนอื่นเนี่ยเขายังไม่มี ยังไม่สามารถที่จะ ไลฟ์ ได้อย่างเต็มที่นะครับผมเพราะว่ายอดผู้ยอดผู้ติดตามเนี่ย ยังมีน้อยมากนะครับผมต้องใช้เวลาในการ ดำเนินการ นะครับผม ก็คงต้องต้องช่วยกัน เป็นระยะระยะครับผมแล้วก็ แบ่งเวลามาไลฟ์นะครับผม เพื่อที่จะ ได้ สะสมคะแนนนะครับผมในการสร้างโรงช้างให้น้องปุ๊กกี้ เป็นลำดับถัดไปนะครับผม สำหรับควานช้างบางท่านนะครับเรื่องของ การไลฟ์หรือว่าการทำคลิปนะครับผมยังเป็นสิ่งใหม่อยู่นะครับ ยังไม่ชินแล้วก็ ยังต้องเรียนรู้อีกมากมายนะครับผมเพราะว่า บางคนเนี่ยยังไม่เคยทำ นะครับผมเลยก็เลยไม่รู้ว่าจะต้อง ทำยังไงนะครับผม ตัดต่อยังไง นะครับยังไม่มีประสบการณ์ นะครับ เราก็ต้องต้องช่วยกันนะครับผม ผลักดันกันนะครับผมเพื่อให้ ทุกคนเนี่ย สามารถที่จะมีช่องแล้วก็ สามารถที่จะไลฟ์แล้วก็ ทำกิจกรรมได้นะครับผมในช่วงหน้าฝนอยู่ที่บ้านของตัวเอง นะครับนะครับผม เพื่อเป็นการ หารายได้นะครับผมมา ดูแลน้องช้าง นะครับในช่วงหน้าฝนนี้ ยังไงก็ ขอฝากทางแม่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมช่วยกันนะครับผมอุดหนุน หาน้องช้างนะครับผมทุกๆช่องนะครับผมก็ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับผมเพื่อให้ทุกคนเนี่ยก็ สามารถที่จะ อยู่ได้ในภาวะวิกฤต ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องปุ๊กกี้และก็เพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ